สวัสดีค่ะ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพิราบข่าวโดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกครับพิราบข่บขาววันนี้นะคะเรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสิทธิทหารกองประจำการมาฝากน้องๆพลทหารประจำปี2563กันค่ะครับซึ่งนอกจากทําหน้าที่ลูกผู้ชายรับใช้ชาติแล้วนะครับก็ยังเป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยแข็งแรงอดทนนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีโอกาสสร้างความมั่นคงในชีวิตอีกด้วยครับค่ะข้อแรกเลยนะคะสิทธิค่ะนั่นก็คือเงินเดือนค่ะ ทหารกองประจำการนะคะจะได้รับเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงและเมื่อรวมเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราวนะคะจะรวมเป็น1,000 0บาททุกนายค่ะและข้อที่2นะครับก็คือเบี้ยเลี้ยงนะครับเมื่อไปราชการนอกที่ตั้งปกติก็จะได้รับในอัตราวันละ120บาทและในกรณีไปปฏิบัติราชการเพื่อป้องกันและปราบปรามหรือเพื่อความมั่นคงแห่งชาตินะครับ ก็จะได้รับในอัตราวันล,ละ200บาทครับสิทธิข้อที่3นะคะได้รับเครื่องแต่งกายเครื่องนอนเครื่องสนามและของใช้ส่วนตัวค่ะตลอดระยะเวลาที่เป็นทหารกองประจำการค่ะข้อที่4ครับ การให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกและกิจกรรมสันทนาการเช่นห้องพักผ่อนห้องสมุดเล่นกีฬาและอื่นๆตามความสามารถพิเศษครับสิทธิข้อที่5ค่ะนั่นก็คือการรักษาพยาบาลค่ะได้รับสิทธิการรักษาพยาบาลทุกนายนะคะตลอดระยะเวลาที่เป็นทหารกองประจำการค่ะข้อที่6 การศึกษาจัดให้มีการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจนสําเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นหรือระดับมัธยมศึกษาตอนปลายด้วยครับพอที่7นะคะก็จะได้รับสิทธิพิเศษในการสมัครสอบคัดเลือก เพื่อเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนทหารค่ะขอ้อแรกนะคะก็คือผู้ที่สําเร็จการศึกษาจากระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือว่าม .6 ห,หรือว่าเทียบเท่านะคะและอายุไม่เกิน24ปีบริบูรณ์นะคะมีสิทธิสอบคัดเลือกเป็นนักเรียนในสิทธิทหารบกได้ค่ะจากนั้นนะคะหากมีผลการเรียนที่อยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยมนะคะจะได้รับการคัดเลือกเข้าเป็นนักเรียนตเตรียมทหารตามที่กล่องทัพบกจัดสรรค่ะและสิทธิในเรื่องการเรียนข้อที่2นะคะทหารกองหนุนที่ปลดประจําการค่ะมีสิทธิ์สมัคร สอบคัดเลือกบรรจุเข้ารับราชการตามส่วนต่างๆตามหลักเกณฑ์คุณสมบัติและการได้รับคะแนนเพิ่มตามส่วนราชการนั้นๆกำหนดค่ะและข้อที่8นะครับการฝึกและส่งเสริมวิชาชีพก่อนปลดออกจากกองประจำการเพื่อพัฒนาฝีมือแรงงานในสาขาวิชาชีพต่างๆเช่นช่างยนต์ช่งางไฟฟ้าช่างปูนช่างไม้ช่างตัดผมวิชาชีพทางการเกษตรและหากมีทักษะที่ตรงตามความต้องการของผู้ประกอบการ ทั้งทางภาครัฐเอกชนนะครับก็จะได้รับการพิจารณาเข้าทํางานเป็นกรณีพิเศษครับและสิทธิข้อสุดท้ายข้อที่9นะคะสามารถสมัครเข้ารับราชการต่อเมื่อครบกําหนดปลดค่ะสามารถสมัครต่อได้เมื่ออายุไม่เกิน25ปีบริบูรณ์นะคะโดยจะต้องแจ้งความประสงค์ที่จะอยู่ต่อกับหน่วยต้นสังกัดเป็นประจําทุกป,ปีค่ะอย่างนี้ก็คือสิทธิของน้องๆทหารนะคะที่จะมาอยู่ร่วมรั้วของกองทัพบกกับพวกเราค่ะ ใช่ครับและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เรามาฝากทุกท่านนะครับในรายการที่ราบภาพข่าวในวันนี้ทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับค่ะวันนี้ยินกับอาร์ตลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ